สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุย วันนี้นะครับวันที่ 28 แล้วนะครับ เดือน สิงหาคม 2557 วันนี้มีเรื่องที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆนะครับจะนำมาให้พี่น้องไปพิจารณา นะครับเป็นเรื่องของการโค่นล้มเผด็จการเนี่ยผมเคยตั้งโจทย์ไว้ว่าจะโค่นล้ม ได้อย่างไรนะครับซึ่งผมก็มีคำตอบอยู่ในใจนะครับมีอยู่ 2-3 scenario แต่ทีนี้บทความวันนี้มีเพื่อนที่อยู่ทาง Facebook นะครับจริงๆวันนี้เนี่ยพี่น้องร่วมอุดมการณ์เนี่ยได้ช่วยกันสู้นะครับส่งข้อความส่งความคิดเห็นส่งข่าว ข้อมูลข่าวสารมาให้ นะครับเพื่อผมจะได้ไปประกอบนะครับประกอบในการยำออกมาแล้วก็ปรุงออกมาเป็นมื้ออาหารเอามาวางให้พี่น้องเลือกนะครับ สิ่งที่เขาให้มาวันนี้เป็นบทเขียนนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายผมจะอ่านไปจนจบนะครับเขาบอกว่าการโค่นล้มเผด็จการด้วยวิธีการไร้ความรุนแรงฮะ ไม่ใช้ความรุนแรงเลยอหิงสาเนี่ยนะบางทีก็ยังถือว่าเขาใช้ความรุนแรงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใช้ความรุนแรงเพื่อนะสกัดกั้นความรุนแรงตรงนี้เขาบอกวิธีการไร้ความรุนแรง น่าสนใจนะครับ Prometheus นะครับผู้นำไฟจากสวรรค์มาให้มนุษย์จงใช้อย่างฉลาด นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปอ่านนะครับค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับอาจจะใช้เวลาหน่อยนึงสัก15นาทีหรือ20นาทีนะครับผมเดาไม่ออกนะครับ เอาเป็นว่าพี่น้องลองฟังแล้วก็เอาไปพิจารณานะครับจะล้มเผด็จการเมืองไทยเนี่ยล้มแบบนี้ได้ไหม นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเขาเขียนแบบตั้งใจเจาะจงเป็นประเด็นเกี่ยวกับการเมืองไทยด้วยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับพี่น้องตามนะอ่านไปพี่น้องอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ผมจะอ่านให้นะครับ ฟังไปคิดไปนะครับข้อตกลงทั่วไป การต่อสู้กับเผด็จการไม่ใช่เรื่องต่อรองผลประโยชน์ แต่เป็นเรื่องการชิงอำนาจ ดังนั้นจึงไม่ใช่แนวทางการเมืองแต่เป็นการต่อสู้แตกหักไม่มีการได้ทุกฝ่ายหรือ win-win solution แต่เป็นผู้ชนะได้ทั้งหมด winner takes all และจบลงด้วยการเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ทำนองผู้ชนะเป็นเจ้าผู้แพ้เป็นโจร เผด็จการจะลวงล่อล้างสมองให้คนยอมสยบเชื่อฟัง บางครั้งก็มาด้วยพิธีกรรมหรือมายาคติต่างๆเช่น ได้รับพลังจากพระเจ้า อาญาจากสวรรค์ นักบุญเป็นต้น แต่ครั้นเมื่อความจริงเปิดเผยก็จะเปลี่ยนมาเป็นผู้มอบความโหดร้ายทารุณให้กับประชาชน เมื่อมีการต่อสู้ขึ้นและเพลี่ยงพล้ำก็จะขอเจรจาเพื่อหาโอกาสพลิกสถานการณ์และไม่รีรอที่จะขย่ำเหยื่อทันทีที่หลงเชื่อ ในโต๊ะเจรจากับเผด็จการเป็นสถานการณ์ที่อันตรายมากที่สุด การเจรจากับเผด็จการที่โหดร้ายนี้มีเพียงครั้งเดียวคือเมื่อจอมเผด็จการขึ้นเครื่องบินออกนอกประเทศไปแล้วเท่านั้น หากเกิดการรัฐประหารขึ้นทุกครั้ง เผด็จการจะพยายามเอาอำนาจแฝงของตนเองไปใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญหรือสร้างระบบการแต่งตั้งคนของตนเองเข้าไปเป็นหุ่นเชิดสำหรับการครองอำนาจเสมอ ไม่ว่าจะใช้ชื่ออ้างว่าเป็นประชาธิปไตยไว้อย่างไรก็ตาม ยกเว้นประเทศที่มีรูปแบบเผด็จการในตนเองที่กล้าหาญประกาศตัวตนดังกล่าวนี้เช่นระบอบราชาธิปไตยในโลกมุสลิม ระบอบเผด็จการคอมมิวนิสต์และระบอบเผด็จการทหารเป็นต้น การกล่าวแต่คำขวัญให้สู้โดยไร้การวางแผนอย่างเป็นระบบ ไม่สามารถช่วยให้ได้รับชัยชนะ และจะไม่มีสิ่งใดมาทดแทนความเข้มข้นที่แท้จริงในการปฏิบัติการไร้ความรุนแรงได้การชุมนุมประท้วงไม่ว่าจะมีจำนวนคนสักเพียงใดก็ตามไม่ทำให้เผด็จการเกรงกลัวมากไปกว่าการถอนการสนับสนุนของแหล่งที่มาของอำนาจต่อเผด็จการนั่นเอง ซึ่งจะได้มาก็จากการมีแผนการต่อสู้ที่ดี มีความเข้มแข็งจากจิตใจที่ไม่ยอมสยบและหาทางทุกอย่างที่จะโค่นล้มเผด็จการลงให้จงได้ ทำให้เกิดความมุ่งมั่นมีการฝึกฝน และมีความสามารถในการรวมกำลังและกระจายกำลังได้อย่างรวดเร็ว และประการที่สำคัญที่สุด คือการยืนยันที่จะไม่ใช้ความรุนแรงในการต่อสู้ จะคงยืนหยัดต่อปฏิบัติการไร้ความรุนแรงเท่านั้น แนวทางนี้ใช้กับเผด็จการทุกรูปแบบตั้งแต่เผด็จการรัฐสภาที่มีคนของฝ่ายเผด็จการแต่งตั้งมาโดยไม่มีการแข่งขัน หรือเผด็จการแบบปกครองไม่มีวาระ หรือมีแต่การเลือกตั้งจอมปลอมที่มีทหารคอยถือปืนข่มขู่ประชาชนหรือคณะบุคคลแบบคอมมิวนิสต์เป็นต้น การต่อสู้ไร้ความรุนแรงต่างจากแนวทางสันติวิธีอย่างไร การต่อสู้แบบสันติวิธี คือการยอมให้ถูกทำร้ายมีขันติธรรม อหิงสาธรรม และใช้แนวทางการโน้มน้าวเพียงอย่างเดียวเพื่อให้เผด็จการเปลี่ยนใจ แต่การต่อสู้ไร้ความรุนแรง เป็นการวางแผนอย่างเป็นระบบเพื่อทำลายอำนาจของเผด็จการด้วยวิธีการหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่การพูดคุยไปจนถึงการขับไล่ การต่อสู้ไร้ความรุนแรงใช้แนวทางการคิดแบบยุทธศาสตร์และยุทธวิธีทางทหาร แตกต่างเพียงแทนที่จะใช้อาวุธไปสังหารกลับใช้แนวทางอื่นๆทำให้กำลังของฝ่ายเผด็จการลดน้อยลงจนหมดความเข้มแข็งและล่มสลายลงในที่สุด การต่อสู้ไร้ความรุนแรงไม่เชื่อว่าเผด็จการจะยอมมอบอำนาจของตนให้กับประชาชนเว้นแต่จะมีการช่วงชิงมาเท่านั้น ดังนั้นการเจรจาการร่วมมือกับเผด็จการนั้นจึงไม่มีเกิดขึ้นในทุกระดับ ชัยชนะจากการต่อสู้ไร้ความรุนแรงเริ่มต้นอย่างง่ายๆ ที่ความคิดอย่างเด็ดเดี่ยวของประชาชนที่จะไม่ยอมสยบไม่ยอมเชื่อไม่ยอมทำตามคำสั่งของเผด็จการอย่างสอดคล้องกับความจำเป็นและอันตรายต่างๆอย่างชาญฉลาด และยืดเยื้อจนฝ่ายเผด็จการหมดกำลังและสั่งการใครไม่ได้อีกต่อไป การต่อสู้ให้ได้ชัยชนะเกิดจากการประสานกันระหว่างประชาชนที่ไม่ยอมสยบ ลุกขึ้นต่อสู้อย่างชาญฉลาด และการสนับสนุนจากต่างประเทศเช่นการคว่ำบาตรการใช้กำลังเข้าแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในประเทศนั้น ดังนั้นการมีรัฐบาลพลัดถิ่นหรือการทำให้องค์การระหว่างประเทศและมหาอำนาจตัดสินใจที่จะล้มรัฐบาลเผด็จการนั้นจึงมีความสำคัญ แต่ก็ไม่มากไปกว่าการลุกขึ้นสู้อย่างชาญฉลาดของประชาชนในประเทศนั้นเอง ที่จะแสดงให้เห็นว่าฝ่ายเผด็จการเริ่มมีรากฐานที่อ่อนแอไม่สามารถค้าขายทำผลประโยชน์ให้กับต่างประเทศได้และสมควรเปลี่ยนระบอบการปกครองเป็นแบบประชาธิปไตย ทำไมคนจึงยอมแพ้ง่ายนัก สาเหตุที่คนในประเทศยอมเชื่อฟังหรือยอมแพ้ง่ายๆนั้น สาเหตุที่เป็นสากลนั้นได้แก่ 1. ถูกฝึกให้เชื่อฟังจนเป็นนิสัยมายาวนาน 2. ความกลัวต่อการบังคับ 3. ราษฎรรู้สึกว่าเป็นพันธะทางใจที่ต้องเชื่อฟังเพราะธรรมเนียมและความเชื่อในสังคมนั้นตั้งแต่เด็กซึ่งอาจจะเกิดจากความรู้สึกว่าการใช้กำลังนั้นเป็นสิ่ง ดีงามผู้ปกครองเผด็จการมีความเหนือมนุษย์ในทางใดทางหนึ่งคำสั่งสอดคล้องกับประเพณีหรือกฎหมายที่เคยมีมา หรือลงรอยกับวิถี ความประพฤติของประชาชนอยู่แล้วจึงเชื่อฟังเอาง่ายๆผลประโยชน์ที่ตนเองมีกับเผด็จการความรู้สึกผูกพันกับผู้ปกครองในทางจิตวิทยาในแง่ตัวบุคคลหรือระบบอย่างใดอย่างหนึ่ง ความไม่ใส่ใจและไม่รู้จักการตั้งคำถามขาดความมั่นใจในตนเองที่จะปฏิเสธ ทั้งหมดมีพื้นฐานมาจากการไม่รู้จักใช้เหตุผล และสังคมนั้นไม่ได้ฝึกการใช้เหตุผลอย่างเป็นระบบมาก่อน ซึ่งการใช้เหตุผลนั้นเป็นผลมาจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมและเป็นรากฐานสำคัญของระบอบประชาธิปไตย ดังนั้น ความประพฤติที่ปราศจากเหตุผลจึงเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับประชาธิปไตย 4. กฎหมายและนโยบายที่ออกมาภายหลังสอดคล้องกับความต้องการของสังคมและสำนึกของประชาชน การปกครองนั้นก็จะสามารถยืนยาวต่อไปได้ แล้วเราจะทำลายแหล่งที่มาของอำนาจตรงไหน อำนาจของเผด็จการที่ต้องทำให้เปลี่ยนฝ่ายมาเป็นฝ่ายของประชาธิปไตยมีแหล่งที่มา 6 ประการ คือ 1. อำนาจหน้าที่หรือ authority ได้แก่ขอบข่ายและความเข้มของอำนาจหน้าที่ของผู้ปกครองต่อพลเมืองของตน เป็นองค์ประกอบสำคัญยิ่งที่มีผลต่ออำนาจของผู้ปกครอง 2. ทรัพยากรมนุษย์ Human Resources ได้แก่จำนวนคนที่เชื่อฟังผู้ปกครอง ร่วมมือกับผู้ปกครอง หรือให้ความช่วยเหลือผู้ปกครองเป็นพิเศษ อัตราส่วนของคนพวกนี้ต่อประชากรทั้งหมด และรูปแบบตลอดจนระดับการจัดองค์กรของคนเหล่านี้ ล้วนมีผลต่ออำนาจของผู้ปกครอง